สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย
ว่าจะถึง
อันนี้คือรถของ
ที่พักแล้ว
ทีมงานคำคูณ
ที่พัก
ทีมกิจการคำคูณนะครับพี่เอมมี่ พี่นโมนะครับ โอ้ สิฮอดแล้วพี่น้อง
จริงๆหนักรถหนักมาก
สิฮอดแล้วแต่ว่ายางแตก เกิดเหตุนะครับ ยางแตก
คิ้วเขา
นึกว่าเหยียบอะไรนะครับ แต่ที่จริงแล้วเป็น เสียงยางมันฟงเข้าใต้ท้องรถ ว่ามันฟงพะนะ
ครั้งแรก ครั้งแรกสำหรับการขับรถมา
เพราะว่ารถค่อนข้างจะหนักมากครับเพราะว่า เมื่อกลางวันทีมงาน ไปเอา
ปกติจะเป็นแค่แบบรั่วเฉยๆเนาะ
ปกติเป็นแค่นี้
ไม่ได้เป็นแบบว่าแตกขนาดนี้พี่น้อง
คือวันนี้เอาของขึ้นเยอะนะครับ หนักนะครับ เพราะว่าทีมงาน เอาของขึ้นรถ เต็มรถเลยนะครับ วันนี้
ว่าปกติ
มีภาพไปเบิ่ง
คือรั่วธรรมดา
นี่ครับพี่น้อง ขนลงเหรอ
เดี๋ยวรออันนี้ผมถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องขนลง สู้หา ไม่แรงเลย
ผีพี่น้อง
เดี๋ยวขับไปก่อน
มันไม่ได้แตกแบบว่า บุบลงเลยนะพี่น้องมันเป็นแบบว่า
ของนะคะที่มา
มันค่อยๆซึมออกซึมออก ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มคาลเท็กซ์นะครับ
FC ใครใจดี ขนของช่วย
อะไรนะพหลโยธินขาเข้า พหลโยธินขาเข้านะครับ
แบงค์แบงค์อยู่ไหน ไป
พหลโยธินขาเข้านะครับ
อันนี้ก็เรียกนวะ
ก็นวนครนั่นแหละ อยู่แถวนวนครนะครับตอนนี้ เพิ่นว่าสิฮอดหม้องพักแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นคันที่ น้องช้าง อาศัยเพิ่นมานำนะครับ ตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับ เนาะครับ เพราะว่าตอนนี้รถบัส อัดแน่นไปด้วยสมาชิก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ200กว่าชีวิต
โอ้คนสวยสงสัย
ยังก็ยัง บ่ทันได้ลงโตนะครับ เรื่องรถบัสนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าได้ยินข่าวว่า
รวมของแล้วก็ส่งกัน
มีรถตู้ให้อาจารย์นักดนตรีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีจะได้ลงมา เดินทางด้วยรถตู้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หมอลำส่วนที่เหลือที่บ่ทันมีรถ ที่บ่ทันมีเบาะนั่งนะครับพี่น้องครับ
นางที่สร้างอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ นางทักษะ
ไม่ได้นักใครได้นักช้างจักรพันธ์เลยนี่
ก็สิขึ้นไปขึ้นรถบัสฮะ
นักช้าง
ก็
นักช้าง
จักรพันธ์
สิได้ขึ้นไปนั่งรถบัส
จักรพันธ์พี่น้องว่านักใครได้นักช้างจักรพันธ์
หนักจั่งใดน้ำหนัก
เพราะว่าจากช้างจักรพันธ์นั่งฟังนี่ ช้างจักรพันธ์นั่งฟังนี่นะคะหลังจากที่ไปฮับมาจาก ฝั่งโขง
โอ้ บ่แม่นฝั่งโขงครับ อั่น ศาลาริมทาง อั่น บ่หนักเดะ ปกติก็น้ำหนักลดแล้วเดะพี่น้อง ลดตั้งว่า6 โลพู้น ตกใจบ่ครับ ตกใจบ่ตอนได้ยินเสียง
หนาวหนาสด
ฮะ
หนาวสด
บ่สดดอก
ก็ตกใจเล็กน้อยค่ะ
แต่งให้แล้วใส่แอปแล้ว
ก็ตกใจเล็กน้อยค่ะ
ตกใจเล็กน้อย โอ้
ค่ะ
ไม่น่าปิดหน้านะ <laughs>
ตัวถ่ายช้าง
ใจเย็น เหลือนิดเดียว
มันแต่ว่าก็แตกฝั่งข้อยนั่งอีหลีล่ะ <laughs> แตกฝั่งข้อยนั่งอีหลีล่ะพี่น้อง โอ้ ดีตอนบ่แตกฟึ้มเลยเนาะ มันค่อยค่อยออก
สาวโมยค่ะ
มันค่อยค่อยออก
รักสอมสาว
ฮะ
เราที่แล้วก็เปลี่ยนรอ
รอบที่แล้วเปลี่ยนล้อ
รอบที่แล้วฝั่งโน้น เราก็เปลี่ยนนะ
อ๋อ แสดงว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์นะครับ มันไม่ใช่เหตุการณ์ อั่น ใหม่นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ <chuckles> ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ใส่ซ้ำแต่ว่ามันพอ ลงออกจากรถแต่ว่าคน
ได้เดะครับ อยากจ่อยพอดี
ตอนนี้ FC
ขนขึ้น ขนขึ้นแล้ว แล้วก็ขนลง แล้วก็ขนขึ้นอีก สรุปมื้อนี้ขนสามรอบ <laughs> โอ๊ย ยุงก็พอยุงเด้อบัดนี้ ยุงกรุงเทพมันบ่คือยุงบ้านเราอยู่ ยุงกรุงเทพกัดแบบ กัดแบบ อั่น บ่ได้เรียนภาษาไทยเลย
ฉัน
ทีแรกนึกว่าเหยียบ ทีแรกนึกว่าเหยียบขอนไม้แล้วมันกระดอน
แรง
อะ
ต้องใช้แรงไงเลย ใช้แรงอะไรวะ ใช้แรงไม่
ไม่
ใหญ่
ชอบ
ไม่น่าจะ
สนขับรถไป พักผ่อน
ใกล้สิฮอดหม้องพักแล้วพี่น้อง
เข้าคือเขานี้มันไม่
แย่คือเลย คนไม่กินขาเข้าบอก
พหลโยธินขาเข้า มอเตอร์เวย์อะ
ขาเข้า นวะ
อยู่ปั๊มคาลเท็กซ์นวนครครับ อยู่ปั๊มคาลเท็กซ์นวนครครับ
นี้เขาไว้ให้แล้วแต่ว่าเขายังไม่เห็นรับสายเดี๋ยวยังไงผมบอก ได้ครับไม่เป็นไรครับ
กินแล้วค่ะ
แตกอยู่เส้นที่ว่าอะไรนะครับ
อืมพี่น้อง
นวะ
เอาพี่น้องจะได้กับท่าช่างครับกำลังติดต่อนะครับพี่
ตอนนี้ ตอนนี้
กู้ภัยกำลังติดต่อ
แล้วถ้ามัน
ให้อยู่นะครับขอบคุณพี่กู้ภัยนะโอ๊ยก็
เรา
สั่นพี่น้องยังสั่นอยู่นะครับ
รับเข้า
อืมโอ้นี่คุณแม่เรา เป็นไงบ้างครับนี่ โอ
ครั้งแรกจริงๆครั้งแรกจริงๆเอาพูดเลยว่าครั้งแรกจริงๆได้ตั้งแต่ขับรถมาไม่เคยยางแตกแบบนี้
้ อะฮะ
คือปกติแค่ยางรั่วเนาะเราก็แบบว่า
ไม่ปกติก็ไม่ได้ใส่ของเยอะขนาดนี้นะ
เยอะ
เยอะเหรอ
เยอะไหม
ก็แสดงว่า
รอบนี้ก็ไม่ได้เยอะขนาด
ปกติไอ้
ของมันหนัก
แต่ก็ไม่ได้วิ่งยาวไหม
ไม่แต่เราวิ่งมาตั้งแต่ อุดรนะคะ
ไปอุดรหนองคาย
อุดร เออใช่วิ่งมาตั้งแต่หนองคาย
วิ่งวันนี้เราวิ่งไกลเกิน วิ่งตั้งแต่หนองคาย
แล้วเรามาพักรถที่
บ้านแพง
บ้านแพง
แต่ก็บ่ได้ถือว่าพักดอกครับเพราะว่า
เขาเรียกเส้นอะไรอ่ะตรงนี้เขาเรียก
หม้องจอดรถก็
เส้นอะไรอ่ะเป็นปั๊มเขาถูกอ่ะ
คาเทค
เลยอัน เลยอันเลยรถตัดมาไหมคะ
คาเทคนวนคร
เส้นออกปากไหม
คาเทคนวนคร
เออคาเทคนวนครเส้นขาเข้าเอ้า นี่ยังไง
ปั๊มอันนั้น นะ ก่อนเข้ามอเตอร์เวย์พหลโยธินขาเข้าครับ
บ่จ้าบ่ยางบ่เก่าค่ะ คือเราเวลาเราเดินทางเราเช็คทุกรอบค่ะเราเช็คทุกครั้งที่ ของคนของทีมงานคือแพง
เออ
นี่อาจจะเป็นเพราะ
เอาละครับพี่น้อง มื้ออื่นนะครับพ้อกันอยู่ที่หมอชิต2ครับพี่น้องครับ หมอชิต2แต่ว่าตอนนี้ เรารอช่างพางๆนะครับพี่น้อง มื้อฮื้อลาดกระบังครับ ตลาดฉลองกรุงบ่ วันที่22ข้าง LG ปลวกแดงระยองนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยังก่อแม่
อืม
ครับพี่น้องเดี๋ยวสิรายงานสถานการณ์นะครับ เป็นไลฟ์สดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง โอ้ ตกใจหลายพี่น้อง ปลอดภัยครับ ทุกคนปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดีอยู่ที่ว่าเพิ่นขับช้าๆ มาครับ เพิ่นขับช้าๆ เพราะว่าช่วงนี้มันรถหลายนะครับ นะครับพี่น้องครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ